皆さんおはよう、私はテュです。今日は皆さんにวัดเขาดินを紹介します。このお寺は日本にありません。しかし、日本スタイルで飾りますから、このお寺に入ると日本にいるような感じです。でも、どうして日本スタイルか一緒に答えを探しましょう。ผมพยายามจะพูดภาษาญี่ปุ่น ก็เพราะอยากจะบิวเพื่อนๆ ให้ได้ feel แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นกันซะหน่อย แต่มันก็ได้แค่นี้แหละครับ บรรยากาศแบบญี่ปุ่นเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ทางขึ้นวัดเลยครับ ซุ้มประตูโทริอิได้ถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงาม ถ้าเป็นในประเทศญี่ปุ่น ซุ้มประตูโทริอิจะเป็นเสมือนสัญลักษณ์ เพื่อบ่งบอกอาณาเขตของเทพเจ้า เพื่อเตือนให้ผู้คนไม่เผลอกระทำการใด ๆ ที่ไม่อันควร เมื่อนำมาสร้างในวัดไทย ผมคิดว่าก็น่าจะใช้ในบริบทเดียวกัน สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสายมูก็น่าจะถูกใจนะ พอพ้นประตูเราก็จะเจอภาพเขียนในแนว realistic ของสามเสือสุพรรณ หนึ่งในนั้นคือเสือดำ เมื่อเสือดำวางมือจากการเป็นโจร ก็หันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์และมาช่วยพัฒนาวัดเขาดิน จึงได้มีภาพของท่านเขียนไว้บนกำแพงเพื่อเป็นอนุสรณ์ นี่ก็เป็นภาพเขียนของท่านเจ้าอาวาสนะ เดี๋ยวคงจะต้องไปกราบนมัสการท่านซะหน่อยแล้ว ภายในวิหารที่ตั้งอยู่ด้านบนเนี่ยยังมีรูปปั้นของพระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ถึง 59 องค์ และยังเป็นที่ประดิษฐานของรอยพระพุทธบาท ให้ได้กราบสักการะขอพรกันอีกด้วย ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการมาเที่ยววัดนี้นะ ที่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบญี่ปุ่น และยังได้รับศีลสมาธิช่วยทำให้จิตใจสงบอีกด้วย
มาวัดเขาดินแล้วไม่ต้องขึ้นเครื่องบินแล้วก็ไป
โอ้โห หลวงพี่ท่านเนียบมากเลยนะเนี่ย ขนาดเมืองโตเกียวหลวงพี่ท่านยังนำเอามาใส่ในนี้เลย มีโตเกียวทาวเวอร์ด้วย อันนี้ก็เป็นเมืองโอซาก้านะ เก็บรายละเอียดดีจริงๆเลย เก็บละเอียดทุกเม็ดจริงๆ แผนที่ประเทศญี่ปุ่นยังมีครับ มีโอซาก้า นาโกย่า โตเกียว โอ้อันนี้เมืองซัปโปโรเนี่ย เป็นเมืองที่ชนาธิปไปอยู่นะ ไปเล่นฟุตบอลที่นั่น อยู่ติดกับรัสเซียน่าจะหนาวน่าดูเลย ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีธรรมเนียมหนึ่งที่เขาจะทำก่อนที่เขาจะไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาจะต้องล้างมือแล้วก็บ้วนปากเพื่อให้ตัวเราเนี่ยสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปทำพิธี ก็จะเริ่มต้นจากการล้างมือซ้ายก่อนนะครับ จากนั้นก็ล้างมือขวานะครับ และต่อมาก็จะเป็นการนำน้ำเนี่ยมาใส่มือซ้ายเพื่อบ้วนปาก แต่ว่าตอนเนี้ยเราเพิ่งหายจากสถานการณ์โควิดกันมา ผมก็เลยขอไม่ทำดีกว่า และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการล้างกระบวยนะครับ ก็คือการยกไม้ขึ้นเลยให้น้ำมันไหลลงมา เป็นอันเสร็จพิธี มานิโกะคอฟฟี่ชื่อร้าน เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ มีหมดเลยนะครับ มีชาไทย ชาเขียว เอาเอสเปรสโซ่เย็นครับ
ค่ะหวานปกตินะคะ
ครับ
55 บาท สแกนจ่ายนะคะลูกค้า
ครับ
เอสเปรสโซ่เย็นค่ะได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
มานี่เนโกะคอฟฟี่นะคะ
ครับ
ได้เอสเพรสโซ่เย็นๆกับวิวดีๆมาแก้วหนึ่ง ได้นั่งพักสบายๆ ก็เกิดคำถามขึ้นในใจ เกี่ยวกับผู้คนที่มาเที่ยว รวมถึงตัวเราด้วยว่า การที่เรามาเที่ยววัดแห่งนี้ เพราะอยากมาดูการตกแต่งในสไตล์ญี่ปุ่น บรรยากาศแบบญี่ปุ่น มาหามุมสวยๆ ถ่ายเซลฟี่ ลง Facebook Instagram TikTok หรืออยากมาไหว้พระ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตาม ก็คงจะหาคำตอบยากอยู่นะ เพราะคนตั้งเยอะตั้งแยะ ต่างก็มีเหตุผลของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย เอ๊ะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปถามท่านเจ้าอาวาสถึงเหตุผลของการเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา มันก็น่าจะง่ายกว่านะ
โอไฮโอโกไซมัส
เจริญพรอาตมาเป็นพระไทย โยโคโซยินดีต้อนรับสู่มาเนคิเนโกะแลนด์
พระอาจารย์ครับ ผมไปวัดไทยมาหลายวัดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยเห็นวัดไทยที่แบบตกแต่งแบบอย่างนี้เลยนะครับตกลงอันนี้เป็นวัดไทยหรือเปล่าครับ
เป็นวัดไทย วัดไทยแต่ออกแบบสไตล์ญี่ปุ่นผสมผสานเพื่อเป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งจูงใจให้เยาวชนหรือว่าพุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสมาเข้าวัดไหว้พระแล้วก็ท่องเที่ยวตามยุคตามสมัยในสไตล์แบบใหม่ที่ไม่ละทิ้งวัฒนธรรมชาวพุทธประเพณีของชาวพุทธก็ยังมีเหมือนเดิม
ตัววัดของเราเนี่ยก็ยังเป็นวัดพุทธไทยๆเรานี่แหละแต่ว่าการตกแต่งเนี่ยเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
จะ วัดเขาดินเป็นวัดพุทธอยู่ในสังกัดมหานิกายอยู่ในเขตของตำบลเขาดินอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัด Suphan Buri ก็ยังเป็นวัดที่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษามีกิจกรรมประเพณีแบบชาวพุทธเหมือนเดิมปกติ
หลวงพี่ตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วที่มันมีเยอะมากมายเลยครับมีทั้งเสา มีทั้งต้นซากุระมีไม้ไผ่อะไรเต็มไปหมดเลยทีนี้หลวงพี่หาไอ้สิ่งพวกนี้มาจากไหนครับ
อาตมาก็ไม่เคยไปญี่ปุ่นเพราะความไม่เคยไปก็เลยศึกษากับกลุ่มเพจของพวกญี่ปุ่นคนไทยที่ศึกษาญี่ปุ่นชอบสไตล์ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มซามูไรกลุ่มแมวกวักอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เรามีแนวคิดว่าเขาไปเที่ยวญี่ปุ่นกันทำยังไงให้เขามาเที่ยววัดเราโดยที่
ครับ
ไม่ต้องเสียเงินเสียทองเลย มาไหว้พระก็ให้เขาได้บุญแล้วก็ชื่นใจแล้วให้เขามาดูวัดเรามาชมวัดเราเหมือนที่เขาไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นก็ทำให้คนสนใจวัดเขาดินของเรามากยิ่งขึ้นพอเรามาทำสไตล์ญี่ปุ่นก็ทำให้มีเยาวชนสนใจเราอยากปลูกฝังเยาวชนเด็กรอบๆวัดเนี่ยให้สนใจวัดก็เลยคิดวาดการ์ตูนแอนิเมชันการ์ตูนที่เด็กรุ่นใหม่เขาสนใจแล้วก็ทำยังไงให้คนรุ่นเก่าสนใจก็วาดการ์ตูนรุ่นเก่าการ์ตูนญี่ปุ่นก็ยังเป็นที่นิยมทั่วโลกทุกวันนี้ไม่ว่าประเทศไหนก็ยังดูการ์ตูนญี่ปุ่นเลยฝรั่งที่มาเที่ยววัดเขาดินเขาก็ยังชอบเลยมันก็ทำให้เรามีความปลื้มใจและก็ดีใจว่าพุทธศาสนิกชนตั้งแต่เด็กยันสูงวัยแม้กระทั่งชาวต่างชาติก็ยังมาไหว้พระที่วัดเขาดิน
ใช่ครับ ครับ ผมชอบไอเดียของพระอาจารย์มากเลยครับคือพระอาจารย์แบบผสมผสานความเป็นไทยกับญี่ปุ่นแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้เป็นญี่ปุ่นซะทีเดียวเลยมันยังมีเอกลักษณ์ที่เป็นไทยด้วยอันนี้มันทำให้ไม่เหมือนใครมันเป็นเหมือนซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีมากเลยนะครับมันเชิญชวนให้ญาติโยมเนี่ยหันหน้ากลับมาเข้าวัดกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ เป็นไอเดียของเราที่มีความคิดว่าทำยังไงให้คนรุ่นใหม่สนใจวัดเพื่อจิตใจของญาติโยมได้เข้ามาวัดได้ไหว้พระเขามาวัดแล้วเขามีความสุขแล้วก็ได้มาศึกษาได้มาเห็นได้มารู้ความหมายศีลสมาธิปัญญา
อันนี้เป็นเหมือนกุศโลบายที่เชิญชวนให้ญาติโยมได้มาวัดกันใช่ไหมครับ
เป็นกุศโลบายที่ชักชวนให้คนมาวัดโดยแท้เลยจึงต้องการที่จะให้คนเขามารู้จักวัดเขาดินแล้วก็มาไหว้พระมาศึกษาธรรมะมาพักผ่อนหย่อนใจโดยที่เอาวัดเป็นที่พึ่งเพราะวัดเป็นรมณียสถานสถานที่ พักผ่อนหย่อนใจทั้งทางด้านกายและจิตใจ
พอขึ้นมาบนวัดเขาดินแล้วเนี่ยมีโซนไหนที่ญาติโยมสามารถไปเยี่ยมชมได้บ้างครับ
เขาดินเป็นเนินเขาดินเป็นเขาธรรมชาติด้วยบารมีหลวงพ่อรำวาจาสิทธิ์ท่านมาสร้างพระประธานบนยอดเขาขึ้นมาก็จะได้กราบไหว้สักการะหลวงพ่อลำบนยอดเขาแล้วก็ลอยพุทธบาทกราบไหว้พระปางห้ามญาติห้างสมุทรที่ยืนอยู่เป็นพระเก่าที่อยู่คู่เขามาก่อนท่านเจ้าคุณพระราชรัตนสุนทรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเจ้านาเขตบึงกุ่มท่านเป็นคนบ้านเขาดินท่านมาสร้างมหาธาตุเจดีย์ศรีรัตนสุนทรประชาสรรค์ครอบองค์พระไว้ให้โยมได้มาไหว้สักการะกันด้วยด้านนอกก็จะเป็นประติมากรรมจุดเช็คอินที่สาธุชนจะเรียกว่าคาเฟ่ร้านกาแฟเครื่องดื่ม
อ๋อ ชอบเลย
เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นขึ้นมาไม่มีน้ำให้ดื่มไม่มีอะไรขึ้นมาแล้วก็ต้องรีบลงมันร้อนแต่ตอนนี้มีห้องให้พักมีคาเฟ่ให้นั่งดื่มนั่งคุยนั่งสนทนาธรรม ทำใหม่เพิ่งจะเสร็จ
วิวดีด้วยนะตรงนั้น
วิวดีวิวดีเวลามองจะเห็นท้องทุ่งนาจุดที่คนขึ้นมาแล้วได้ศึกษาได้เห็นเสาโทริอิสีแดงเสาโทริอินี่เรามี14ต้นที่สร้าง14เพราะเราสร้างวันวาเลนไทน์ซึ่งได้ค่อมบันไดพญานาคขึ้นมาพญานาคก็เป็นประติมากรรมของไทยแบบพุทธอยู่แล้ว
ครับ ในตรงทางขึ้นนะ มีผสมไทยเข้าไปแล้ว
ผสมไทยเข้าไปก็ทำให้สายมูต่างๆที่มีความนิยมองค์ท้าวพญานาคก็มีความสนใจด้วยแล้วก็ไปจุดเช็คอินขึ้นเขามามันก็ดูสีแดงเป็นขั้นๆมันก็ดูสวยงามเหมือนเราไปญี่ปุ่นเลย
อ่า
แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บ เราก็ได้มาเห็นพระอริยสงฆ์ภายในวิหารตั้ง59องค์เป็นพระอริยสงฆ์เกจิทั่วประเทศทั้งเป็นมหานิกายและก็ธรรมยุตนะออกมาด้านนอกก็จะวาดการ์ตูนวาด ซากุระอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอุโมงค์ซากุระไว้ให้โยมลอดถ่ายรูป
อ่า อ่า
มากับครอบครัวได้ถ่ายรูปมาถ่ายรูปเห็นซากุระเห็นเจดีย์เราเห็นโยมมาวัดแล้วยิ้มสนุกอย่างเงี้ยมีความสุขก็เขาก็สบายกายสบายใจลืมทุกข์ไปได้ชั่วขณะไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นแมวกวักรูปปั้นดารุมะอย่างแมวกวักก็อนิเมะอย่างเงี้ย
นั่นเป็นไอคอนเลยนะ
แมวกวักเราจึงได้ชื่อว่า มาเนคิเนโกะ
อ่าครับแปลว่าแมวกวัก
มาเนคิเนโกะแปลว่าแมวกวักมาเนะแปลว่าเรียกเชิญคิเนโกะก็แปลว่าแมวกวักทรัพย์ เป็นสัญลักษณ์เหมือนถ้าบ้านเราคนไทยชาวพุทธก็ที่เขาบูชานางกวักก็คล้ายๆกันก็มีวัดญี่ปุ่นนะเขามีวัดแมวกวักอยู่วัดหนึ่งเหมือนกันมีคนจะเอาแมวกวักไปปั้นไปถวายที่วัดเหมือนกันตุ๊กตายักษ์เนี่ยแต่ว่ายักษ์เราก็เป็นยักษ์แอนิเมชันคือถ้าเป็นยักษ์ทั่วไปเหมือนทั่วไปเขาก็ไม่มาวัดเขาดิน
อ่า
<laughs> เขาไปไหว้ที่ไหนก็ได้เราก็เลยทำเป็นยักษ์การ์ตูนแอนิเมชันอนิเมะของเรา
ใช่
เด็กใครมาก็สนใจไม่น่ากลัว
เห็นแล้วเด็กๆชอบ
เด็กชอบ
ผมว่าไอเดียของพระอาจารย์นะครับเป็นกุศโลบายที่ทำให้คนที่ไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวาเนี่ยหันกลับมาเข้าวัดมากขึ้น
สาธุ ก็ถือว่าเป็นตามยุคตามสมัยที่เราต้องวิวัฒนาการเพื่อให้คนสนใจทั้งเยาวชนทั้งประชาชนผู้สาธารณชนสนใจวัดมากยิ่งขึ้นให้ ทันให้อยู่ในกรอบทั้งวัฒนธรรมและประเพณีที่ดีงามอาตมาภาพก็ขอเชิญชวน พุทธศาสนิกชนญาติโยมได้มีโอกาสมาไหว้พระที่วัดเขาดินเมื่อไหว้พระแล้วเกิดความสุขใจแล้วก็สุขกายได้ถ่ายรูปได้ชวนครอบครัวมาได้ถ่ายรูปเซลฟี่พักผ่อนหย่อนใจที่วัดเขาดินมานั่งพักผ่อนก็ให้เกิดความสุขทั้งกายและใจได้
ครับ
นะก็ขอเจริญพรเชิญชวนที่วัดเขาดินมาเนคิเนโกะแลนด์เมืองแมวกวัก
กราบนมัสการขอบคุณพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
ありがとうございます
โอ้เดี๋ยวต้องไปศึกษาแล้ว <laughs> ต้องไปเรียนภาษาญี่ปุ่น
ฟังพระอาจารย์แล้วดูเหมือนว่าท่านได้ปรับเครื่องมือชี้ชวนธรรมะให้ถูกกับจริตของคนในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างแยบยลเลยทีเดียว หายว้าวุ่นแล้วสิเรา